โปรแกรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ประจำวันที่ ห้า ธันวาคม หกแปด ถ่ายทอดสดช่องไหนบ้าง การแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัวร์นาเมนต์นี้จะมีการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี สามสิบหก ไทยรัฐทีวี สามสิบสอง วัน สามสิบเอ็ด ทีสปอร์ต เจ็ด เอ็น บี ที่สลับหมุนเวียนกันถ่าย และ ทรูวิชั่นส์ เราจะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันโปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า วันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบสบอลรอบแรก สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ ปทุมธานี เวลา เก้า ศูนย์นาฬิกาอินโดนีเซียพบมาเลเซียเวลา สิบ ศูนย์นาฬิกาลาวพบสิงคโปร์เวลา สิบสี่ ศูนย์นาฬิกาไทยพบเวเนยดนามฟุตบอลชาย สนามกีฬาสมโภช เจ็ดร้อย ปีเชียงใหม่ สิบเจ็ด ศูนย์นาฬิกามาเลเซียพบฟิลิปปินส์ ถ่ายทอดสด พี พี ที วี ดี สามสิบหก และ True Vision Now ฟุตบอลหญิง สนามกีฬาชลบุรี สิบหก ศูนย์นาฬิกาเมียนมาพบฟิลิปปินส์ ถ่ายทอดสดวัน เอช ดี สามสิบเอ็ด และ True Vision Now สิบแปด สามสิบ นเวียดนามพบมาเลเซีย ถ่ายทอดสดทีสปอร์ต เจ็ด และ True Vision Now